THAIBUCKETS สวัสดีครับ เนื่องจากช่วงนี้สนามกีฬาได้ปิดไปเป็นส่วนมาก ทำให้เราไม่มีสนามฝึกซ้อมหรือได้ออกกำลังกายกัน ซึ่งจะทำให้ขาดความต่อเนื่องในการฝึกซ้อมและประสิทธิภาพลดลง และในวันนี้ผมจะมีทักษะในด้านอะไรมาให้ชมกัน ลองไปดูกันครับ
ในท่าแรกนะครับผมก็จะเป็นการฝึก control ball แบบง่ายๆ โดยการที่เราเนี่ยจะใช้มือทั้งสองข้างของเราจับบอลและทุ่มบอลลงไปที่พื้นจากด้านหน้าลอดไประหว่างขาของเรา และใช้มือทั้งสองข้างเนี่ยไปรอรับบอลที่ด้านหลังของเรานะครับผม และเมื่อเราทำจากด้านหน้าเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำต่อด้วยจากด้านหลังเลยครับ โดยเราจะทำเหมือนด้านหน้าเลยนะครับผมแค่เปลี่ยนเป็นด้านหลังแค่นั้นเอง และขั้นตอนสุดท้ายในท่าแรกนะครับผมก็คือการทุ่มบอลลอดระหว่างขาจากด้านหน้าไปด้านหลังเนี่ยแบบสลับกันนะครับ สามารถทำตามในคลิปได้เลยนะครับผม ท่าต่อไปเนี่ยให้เรากระโดดสลับขาอยู่กับที่ ส่วนจำนวนในการกระโดดเนี่ยผมจะกำหนดเป็น6ครั้งแล้วกันนะครับผม หลังจากที่เรากระโดดครบ6ครั้งแล้วเนี่ยให้เราย่อตัวลงเล็กน้อยถือบอลไว้ที่ข้างหน้าของเรา หลังจากนั้นเนี่ยโยนบอลข้ามหัวไปที่ข้างหลังของเรา และเอามือทั้งสองข้างของเราเนี่ยไปรอรับที่ข้างหลังนะครับผมท่านี้ก็จะมีความยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถมองบอลจากข้างหลังเราได้นะครับผม ในท่าต่อไปนะครับจะเป็นการป้องกันการล้วงบอลจากคู่ต่อสู้ และสามารถสวนกลับได้ในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับผม ในจังหวะแรกครับผมให้เราก้าวขาขวาถอยไปข้างหลังพร้อมกับยกบอลข้ามหัวนะครับผม ในจังหวะที่2ครับผมหลังจากที่เรายกบอลข้ามหัวเสร็จแล้วเนี่ยให้เราก้าวขาขวาไปข้างหน้า โดยที่ขาซ้ายของเราเนี่ยยังเป็นขาหลักอยู่นะครับและหลังจากนั้นเนี่ย ให้เราโยกบอลจากที่อยู่ในจังหวะแรกเนี่ยโยกมาข้างหน้าในระดับเอวนะครับด้วยความเร็วนะซึ่งในจังหวะแบบนี้นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะ และยังสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยถอยออกไปได้ด้วย ท่าต่อไปนะครับให้เราทำท่าสควอตอยู่กับที่10ครั้ง แล้วพอทำเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราโยนบอลแล้วก็รับบอลด้วยตัวเองนะครับผมเพื่อทำท่าชูตของเราหรือว่า shooting form นะครับ เวลายกเป็นท่า shooting form ของเราเนี่ยให้เราใช้ความเร็วนิดนึงนะครับผมในการยก ในท่านี้เนี่ยก็จะทำให้เรามี motion ในการชูตเนี่ย ดีขึ้นนะครับผม ส่วนเราจะทำกี่เซตเนี่ยเราสามารถกำหนดเองได้เลยนะครับ เอาที่ร่างกายเราเนี่ยสามารถทำได้นะครับผม ในท่าสุดท้ายนะครับ ก็จะมีความยากขึ้นมาพอสมควรเลยนะ ให้เราเนี่ยจำลองว่าห่วงอยู่ข้างหลังของเรา หลังจากนั้นให้เราโยนบอลและรับเอง พร้อมกับหมุนตัวก้าวขาข้างขวาไปประมาณ 45 องศา เหมือนว่าเราจะโจมตีทางนั้น จังหวะต่อไป ให้เราก้าวขาขวาไปทางซ้าย พร้อมกับลงบอลหนึ่งครั้ง และก้าวขาซ้าย พร้อมกับทำท่าชูตหรือ shooting form ของเรานะครับ ส่วนในด้านซ้ายเนี่ยก็จะทำเหมือนด้านขวาเลยครับ โดยให้เราหมุนตัวพร้อมก้าวขาซ้ายไปทาง 45 องศา และให้เราก้าวขาขวาพร้อมกับลงบอลและทำท่าชูตของเราหรือ shooting form นะครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำแนะนำหรือคำติชม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องด้านล่างได้เลยครับ และในคลิปถัดไปจะเป็นทักษะในด้านของอะไร โปรดติดตามกันต่อไป ในวันนี้ สวัสดีครับ